สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่นี่เขตหนองแขมค่ะ ตลาด เจ็ดเก้า นะคะ เช้าเช้าบรรยากาศ เขาจะทำบุญกันค่ะ เป็นภาพที่น่ารักและประทับใจ ขอให้บุญรักษาทุกคนนะ สาธุ สาธุ การทำบุญเป็นสิ่งดีค่ะ เสริมบารมี เสริมบุญให้แก่ตัวเราเอง เกิดชาติหน้าภพใด คนนับถือศาสนาพุทธเขาบอกว่าจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติค่ะ บุญเท่านั้น ที่จะดูแลปกป้องรักษาเรา นี่คือข้อปฏิบัติของศาสนาพุทธ การทำบุญ การทำทาน การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับความรู้สึกของแอด มันทำให้เรามีความสุข กับบรรพบุรุษหรือสิ่งต่างๆที่เราจะอุทิศบุญบุญหรือกุศลให้ ไม่ว่าเราไปภพไหนชาติไหนเกิดใหม่หรือไม่ได้เกิดใหม่ บุญเท่านั้นที่จะทำให้เรามีอยู่ติดตัว เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นภาพที่แอดประทับใจแล้วก็ชอบค่ะ เช้าเช้าบรรยากาศที่นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือเมืองกรุงนะคะ ประเพณีไทยทำไว้ไม่เสียหลาย ลูกหลานเราได้เห็นได้เจอ เขาก็จะปฏิบัติติดต่อกันทำกัน เป็นสิ่งสวยงามทำให้จิตใจของเราอ่อนโยนด้วยนะคะ สิ่งไหนเราว่าดีก็ดีค่ะ สิ่งไหนเราว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำค่ะ นี่คือที่ตลาดเจ็ดเก้าเช้าเช้าบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับต่างจังหวัดเช้าเช้าก็จะอยู่ในสวนในไร่ในบ้านค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ จะตื่นสายหน่อย ร่างกายไม่ค่อยไหว
ทุกคนในเมืองกรุงก็จะดิ้นรนกันแบบนี้ค่ะ
ตีห้าครึ่งก็ออกมาทอดแล้ว
แต่เช้าๆแถวบ้านแอดก็มีพระมาบิณฑบาตเช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาชม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข บุญรักษาทุกคนนะคะ เช้านี้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ฝากชมคลิปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า รักๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ